ครัวเจ้าป่าจ้า
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เมื่อนี้มาพ้อกับครัวเจ้าป่า ครัวเจ้าป่าได้ปลาส้มมาพี่น้อง ได้ปลาส้ม พี่น้องทั้ง สุพรรณ ไอ้ทรายเพิ่นเอามาฝากพี่น้องเบิ่งดูนะ ส้ม จักปลาอย่างบุ ตอนบักใหญ่พี่น้องเลย สองตอน เสียน ปิ้งพี่น้องปิ้งดีๆกินข้าวเหนียวฮ้อนๆมึงเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องเด้ ย่างซะก่อนเด้อ โอ้สามตอนตัวนี้ ห่อสามสั้นเลยพี่น้องเลย ห่อปิ้งซื่อๆโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยลืมบอกห่อปกพริกใส่ด้วยเดี๋ยวนี้ พริกใส่น้ำ น้องเลย พริกใส่น้ำ เคยสิเล่น แค่พริกเธอเดียว ปิ้งหอมๆใส่ เตาถ่านน้ำซุปพี่น้องเลย ด้วยขัดกับอยากอยู่แล้วเออ โอ้น้ำย่อยสดๆพี่น้องเลย มา เป็นไงเนาะพี่น้องเลย โอ้ ไฟอยากแห้งเด่นนี่เนาะ อย่างไฟอ่อนๆจังหน่อยพี่น้องเลย โอ้ได้ที่แล้วมั้งพี่น้องคุณนะ เบิ่งดู เป็นยังไงเนาะ อืม ห่วยสร้างออกยากแค่นี้ อืม มาพี่น้องเลย เรียบร้อยแล้วโอ้ยห่อนแห้ง พี่น้องเลยมาห่อนๆเลย เอาลงจากเตาไม่ไหม้เบิ่งดู เฮ้ย พระเจ้านี่ก็ โอ้พี่น้องเลยคุณนะ แบบนี้เลยพี่น้องเลยโอ้ เอานี่ออกก่อนตองออกก่อน อือพี่น้องเลยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ย่าพี่น้องบ่เห็นโอ้ย ใส่ละข้าวเหนียวโอ้ย เดี๋ยวใส่อัน นมก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีนม หน่อยๆอยู่สองตอน เหลือเมื่อก่อนนี่โอ้ยฮ้อน โอ้ย ฮ้อน แก้มไปน้ำกันพี่น้องเลย โอ้ย เอาลงไป ไปซะก่อน โอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย กินกันเลยพี่น้องเอ้ย เว้ากันหลายควบเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ เบิ่งดูนะข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเพิ่น โอ้ย พริกหน่อยต้นๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ยไฟก็ได้ หลอดเสียหรือไดบุ อืม อืม แซ่บพี่น้องเลย อืมสมไหมไหม นั่งฟังเพลงหมู่พ่อมพี่น้องเลย ฟังเพลงกัน งานลอยกระทงเพิ่น เขาอยากจัดงานลอยกระทงเพิ่นเปิดเพลงวันๆอยู่พี่น้องเอ้ย กินข้าวฟังเพลงพร้อม โอ้ย จวด เอาพริกก็ได้จวดดิ ความหน่วยใหญ่บ่เผ็ดบ่แม่นเด้อเผ็ดนี่ เอาไปนี่เลยพี่น้อง อืม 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 ติดก้างพี่น้องเลย โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องจักหน่อยหน่อยเด้อ อัน เผ็ด เป็กสมุนไพรจักน้อยพอกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ได้สมุนไพรจีนมาเป็กสมุนไพรพอได้ กินข้าวแซ่บพี่น้อง อืม ฮ่า เขาทา อืม นมเหลือ นมย่าง ก่อน กินมาเบิกก็เล่น เอามาย่างแก้มก็ ผสม พี่น้อง โอ้เผ็ด โอ้ตรงท้องท้องเลยพี่น้องเลย มันดีมันตะไน ท้องมัน มัน มัน เป็นมันมันบ่เป็นมันอันนั้นเป็นไหนเด้อพี่น้องเลย แซ่บกว่าทอดพี่น้องเลย คันทอดมันจะเป็นน้ำมัน น้ำมันไหล ใครมัน ปิ้งน้ำมันที่ไหลออกพี่น้องเลย แห้งๆดีข้าวเจ้า อืม หมาก็กวนนี่เลยพี่น้องเลย โอ้ยตอนนี้แห่งมันพี่น้องเลย ตอนนี้ท้องทองเลยกลางหมดแล้ว โอ้เผ็ด แข็งดีดิ งงเลยตอนมันๆเลยตรงนี้เนี่ย ปิ่นก็น่าปิ่นบึบก็น่าวะ ใบตองใหม่ พี่น้องเลย ข้าวแลงพี่น้องเลย จักเสียงจิ้งหรีดแน่เสียงเขียดแน่ เงินไก่หน้าอย่างที่แหละพี่น้องเลย เพื่อนนะอัดของเว้น เราทายของขึ้นเป็นเสียงเขียดเสียงจิ้งหรีดเสียงหยัง ห้องละงมพี่น้องเลย บรรยากาศยังมืดในจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวแลง บ่ค่อยได้ย่างกินหรอกพี่น้องเลย ส่วนมากทอดเอา ง่าย ถึงข้างคือเตาถ่าน ทอดให้มันถิ่มลงกระทะรวดแล้วรวดพี่น้อง โอ้ เนื้อพริกไปจักหน่วยเลยนี่คือยัง เผ็ดแห้งแท้ อืม มันก็จะฟืดฟืดจักหน่อยนะพี่น้องเลย ขี้มูกไหล ทั้งเพชรพร้อมเติมกัน ทั้งบ่สบาย อืม ก็มิ่งขาวพี่น้องไง เข้ากันเขาพยังเลย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศมืดๆ เอาละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สมมาพาควรแล้วล่ะ ขอบบุญขอบคุณอ้ายไส้ ฝากกัน ผสมมาให้ น้องนุ่งได้กิน นะ นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ <coughs> พี่น้อง เพื่อนฝูงทั้งหลายนะครับที่ให้การติดตามรับชม ครัวเจ้าป่าตลอดมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ครัวเจ้าป่าก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ